ครับมาพบกับ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ที่รอคอยนะครับองค์แม่จิมินะครับผมเราได้ทำการ ใบ้นะครับเป็นรูปแบบของตัวอันเนี้ยนะครับลงในเพจเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่สองนะครับแต่วันเนี้ยเราก็มาทำเป็นคลิปนะครับซึ่งหลายคนบอกว่าทำไมไม่ทำก่อนก็อย่างคราวที่แล้วเราทำก่อนไปแล้ว ทำไปตั้งแต่ตอนช่วงกลางๆก่อนที่มันจะออกประมาณเจ็ดวันอะไรประมาณเนี้ยมันก็ไม่ได้เกิดอะไรเลยเพราะว่าเราไม่ได้รวบรวมสถิติแล้วก็อย่างที่บอกเนาะถ้าจะแม่นมันก็แม่นตั้งแต่แรกแล้วแต่พอดีว่าเออ ตัวเลขมันก็บิดไปบิดมานะครับตัวเลขมันก็บิดไปบิดมาแล้วก็มีคนโน้นเสด็จคนนี้มาอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นมันก็จะมีเลขอะไรสำคัญที่เขาอั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะนั้นถึงบอกว่าไม่ค่อยอยากทำตรงกลางอยากจะทำก็เหมือนกับหลายๆคนที่เขาก็มาใบ้วันสุดท้ายมาจุดวันสุดท้ายจริงไหมก็คงต้องทำแบบนั้นนะครับเพราะมันใกล้ที่สุดมันใกล้วาระที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับคราวที่แล้วนะครับออกสองหกศูนย์สี่ห้าสามเนาะกับหนึ่งหนึ่ง มีใครโดนมั้งเนี่ยเนาะออกมาขนาดนี้แบบว่าทั้งทั้งเรียงทั้งเบิ้ลโอ้โหตายตายหมดนะตายหมดจริงๆคราวที่แล้วตายหมดจริงๆนะครับแล้วก็อั้นก็คือคราวที่แล้วเก้าศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดอันเนี้ยนะอันอันเลขพระราชวงศ์อะเนาะแล้วก็อันเลขวันเกิดนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเนาะเราก็เลยต้องให้ ย้อนงวดเลยงวดไปเพื่อพิสูจน์สูตรอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ ไม่ผ่านนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องดูไก่ ไม่ต้องดูไก่ดูสี่ห้าสามมาจากไหน ดูสี่ห้าสาม สี่มาจากตรงนี้นี่ สี่มานี่ ห้าอยู่นี่ สามอยู่นี่ เนี่ย เนี่ยนะ เนี่ยห้าสี่สามอยู่นี่หมดเลยนะครับห้าสี่สามอยู่นี่หมดเลยนะครับวันนั้น ดูดาวจร สรุปว่าดูดาวจรเนี่ยไม่รู้อะไรนะเปิดเพจนี้มาเห็นดาวจรดูดาวจรแล้วจับคู่ให้ถูกเท่านั้นแหละนะครับทำสูตรของตัวเองจับคู่ให้ถูกเท่านั้นแหละจบละนะครับอ่ะไปดูงวดนี้กันนะครับผมแล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ออกมาเลยครับของปีที่แล้วนะครับสิบหกสิงหาปีที่แล้วเนาะอ๋อดาวจรก็เยอะเหมือนกันออกมาก็ออกเป็นห้าแปดสามสี่สองนะครับถามว่าห้าแปดสามสี่สองอยู่ตรงไหนอ่า สี่อยู่นี่เนาะแปดอยู่นี่อ่า มีห้านี่ห้าอยู่นี่ห้าอยู่นี่อ่าห้าอยู่นี่สามอยู่นี่แล้วเหลือแปดอยู่ตรงนี้ สองอยู่ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นมันมีตั้งสามตัวสองห้าสามนะครับมันมีสองมีห้าแล้วก็มีสามที่เหลือมันก็เอามาแทรกเนาะเพราะนั้นก็อย่างที่บอกอะถ้าถ้าจับคู่ถูกก็ถูกไปประมาณนั้นนะครับปีนี้นะครับสิบหกสิงหา งวดนี้นะครับผมได้รูปแบบของดาวจรออกมาก็ประมาณนี้นะครับจันทร์ย้ายตอนประมาณบ่ายโมงห้าสิบสี่ย้ายเข้าราศีสิงห์นะครับก็จะมีกระจุกนี้สอง สี่ สาม หก เจ็ด แล้วก็ห้า แปดด้วยโอ้โหเยอะเนาะ เยอะเหมือนกันทีนี้อย่างที่บอกไงถ้าเห็นรูปเราก็ทำเป็นรูปนี้ให้ดูถ้าเห็นรูปเนี้ยเอาสีเหลืองๆนี่แหละเนาะไปจับคู่เอาเองจะเป็นสอง เจ็ด สอง หก สอง สี่ สอง สาม สอง แปด สอง ห้าอะไรก็ว่ากันไปประมาณนี้นะครับเพราะมันอยู่ในนี้แหละประมาณนี้นะครับจับนวางออกมาก็ได้เป็นเอ่อเวลาออกอยู่ที่ราศี เมถุนเนาะได้หกได้สามได้ห้า ศูนย์ เก้า หกคูณเก้า แปดมาประมาณนี้นะครับเพราะนั้นก็เลยบอกว่าเก็งเอาไว้ว่าจะออกสักประมาณนี้สอง หก เจ็ด หก ห้า สอง สี่นะครับมาจากไหนมาจากนี่ไงเจ็ด สอง หกเนาะแล้วก็หก หกไปวิ่งกับห้าตรงนี้แล้วสองก็มาอยู่กับตรงนี้สี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะคราวที่แล้วออกห้า สี่ สามละห้า สี่ สามมันก็ห้า สี่ สามเนาะมันก็อยู่ในวงแถวนี้หมดก็เลยอ่ะวันนี้เลยแบบว่าเป็น สอง หก เจ็ด หก ห้า สอง สี่นะนี่คือที่วางไว้ตั้งแต่วันที่สองละนะครับทีนี้ไปดูเลขที่เอ่อเลขสถิติดีไหม เลขสถิติก่อนละกันเนาะอ่ะก็สองศูนย์หกศูนย์เนาะก็ผ่านไปเลยก็แล้วกัน ผ่านจะผ่านไหมอ่ะ เดี๋ยวบางคนบอกว่าทำมาแล้วก็ดูแล้วกันอ่ะปี สิงหาใช่ป่ะสิงหาออกสี่สามหนึ่งสามเจ็ด สี่สามหนึ่งสามเจ็ดนะสิบหกสิงหาอีกปีนึงออกหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์เนาะมีเจ็ดซ้ำแล้วนะเอ่อสิบหกสิงหามีไหมเนี่ย อันนี้มั้งสิบหกสิงหาเนาะออกสี่เจ็ดหกแปดเก้าเจ็ดอีกแล้วเนาะอ่าสองห้าหกสามก็ออกเป็นแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดอ่านี่มีแต่แปดนะสองห้าหกสี่สองห้าหกสี่ออกเจ็ดห้าศูนย์สองสามอ่าเจ็ดอีกแล้วเนาะเจ็ดสี่รอบแล้วนะสองห้าหกห้า หนึ่งศูนย์หกหนึ่งห้านะมีหนึ่งมาอีกแล้วนะอ่านะสองห้าหกหกสองห้าหกหกก็ปีนี้นะครับเราจะเห็นสถิติที่ผ่านมาทั้งหมดเนาะสถิติที่ผ่านมาทั้งหมดเนาะก็จะเห็นว่ามันมีศูนย์มาซะเยอะนะครับแล้วก็หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง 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 เจ็ดเนาะเจ็ด หนึ่งคือมองแล้วแบบมาแล้วมาอีกมาแล้วก็ช่วงที่มันเป็นเก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์หก ศูนย์หนึ่งเก้า เก้าศูนย์สาม ศูนย์เก้าเนี่ยนี่ศูนย์เก้าทั้งหมดเลยห้าตัวนะครับแล้วมาเจ็ดสอง เจ็ดสอง สาม สาม ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หกคือหาทิศทางค่อนข้างยาก จะบอกว่าหาทิศทางค่อนข้างยากนะเพราะว่า อย่างดูสิห้าสามศูนย์ออกไปแล้วมาออกสี่ห้าสาม ใช่ป่ะแล้วถ้าย้อนกลับไปนะมันคือหกศูนย์ห้า หกศูนย์ห้าเหลือไว้หนึ่งตัวเอามาเปลี่ยน เออเล่นง่ายนะ เล่นง่ายป่ะเหมือนเนี่ยสองเจ็ดสองอ่ะคือถ้าวิเคราะห์จากตรงเนี้ยคือไปไม่ถูก สองเจ็ดสอง เนาะ เอา ใครจะคิดว่าสองเจ็ดสองจะออกแปดเจ็ดสอง อ่ะเนาะเรามาวิเคราะห์กันแบบว่าเสียเวลานิดนึงแล้วกัน ใครจะไปคิด ซ้ำแล้วซ้ำอีก เนาะมีศูนย์เก้า แค่เปลี่ยนสองออกเป็นแปด เออเท่านั้นแหละใช่ปะเหมือนข้างบนอะ <laughs> ไอ้ข้างบนนี่ทั้งชุดเลยเก้าศูนย์เจ็ดเปลี่ยนเป็นเก้าศูนย์หกเปลี่ยนออกตัวหนึ่ง เอาออกตัวหนึ่งเอาหนึ่งเข้ามาใส่เอาหนึ่งออกเอาสามเข้ามาใส่อืม โอ้เล่นง่ายอ่ะ เนาะสองเจ็ดสองเปลี่ยนแปดเข้ามาใส่อ่า หกศูนย์ห้าหนึ่งหก เอาหกไว้เอาสองเข้ามาใส่ ห้าศูนย์เอาเก็บไว้เอาสามเข้ามาใส่ ห้าสามได้แล้วเอาสามห้าสามไว้เอาศูนย์เอาเอาสี่เข้ามาใส่โอ้ยกูจะปวดหัว <laughs> ควรเล่นต่อไหมอะครับ <laughs> เออถามจริงๆควรเล่นต่อไหมไม่ควรเล่นนะคือถ้าเห็นอย่างนี้แล้ว เลิกกันเถอะ <laughs> เลิกได้ไหมล่ะเขาก็บอกลัคนานี้จะมีโชคลาภมาเลิกได้ไหมล่ะ <laughs> เลิกไม่ได้ใช่ปะ เออเนาะประมาณนั้นนะครับเพราะนั้นก็ <laughs> ทีเนี้ยมาดูตรงเนี้ยผมเห็นสังเกตอยู่นิดนึงเนาะ เอ่อสิบหกสิงหาปีหกห้าก็คือวันนี้อ่าปีที่แล้วใช่ไหมครับปีนี้เราทำมาเป็นรูปแบบนี้ปีที่แล้วออกห้าแปดสามสี่สองแต่พอเราลองย้อนกลับขึ้นไปดูนะ เราย้อนกลับขึ้นไปดูหนึ่งสิงหาปีหกห้ากับปีหกหก เห็นอะไรซ้ำไหมเก้า ห้าเก้าสี่หนึ่งสี่แล้วเปลี่ยนไปเป็นสี่ห้าสามหนึ่งหนึ่ง เอาห้ากับเอาสี่ไว้นิสัยเหมือนเดิม <laughs> ไม่ว่ามันจะข้ามปีข้ามชาติเหมือนเดิมนะ <laughs> นี่ปีหกห้ากับปีหกหกนะ ห้ากับสี่เอาทิ้งเอาไว้ เอาสามมาใส่แทนเก้าสลับที่นิดหนึ่งหนึ่งเอาไว้หนึ่งตัวเอาสี่มาใส่เอาสี่ออกเอาหนึ่งใส่เข้าไปเบิ้ลเรียบ ข้างบนสี่ศูนย์ห้าห้าสาม เอาห้ากับศูนย์อยู่ ใช่ป่ะ <laughs> เอาห้ากับศูนย์อยู่เอาสี่ออกเอาสามใส่ โอ้โคตรน่ารักเลยอืม เนาะ สี่หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งอันนี้เปลี่ยนข้างหลังแทน <laughs> ดูแล้วกูปวดหัว ไม่มีโอเคตรงนี้มันไม่มี เนาะไม่ได้ทำเออเห็นอะไรยังครับเนาะเห็นการแบบว่าเล่นตลกทางตัวเลขทำไงก็ได้ไม่ให้ถูกอะ ทำไงก็ได้ไม่ให้ถูกอะอืมนะครับเอาแบบบางทีคาดไม่ถึงอะว่าฉันจะซ้ำตัวไหนเพราะนั้นบางทีจะถามว่าเล่นต่อไหม เออ <laughs> ถอนหายใจเนาะพอดูในแนวนี้แนวนี้อย่างที่บอกเนาะแนวนี้ก็อย่างที่บอกก็คือมีเจ็ดมาเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ถ้าสมมติว่าเอาตามสูตรนี้นะ เอาตามสูตรนี้เลยนะห้าเก้าสี่หนึ่งสี่ สี่ห้าสามมันทิ้งไปหนึ่งตัว ห้าแปดสามมันต้องทิ้งอะไรไปหนึ่งตัวแล้วมันเอาเก็บอะไรอีกหนึ่งตัวแต่นี้มันถ้ามันห้าแปดสามมันสี่ห้าสามไปแล้วจะเอาห้าสามเก็บแล้วเอาแปดออก อืมมันก็น่าเกลียดชีแบบ โคตรน่าเกลียดอะ <laughs> ใช่ป่ะแต่ทำไมจะทำไม่ได้ในเมื่อตรงนี้ยังทำได้เลยห้าสามศูนย์มาห้าสามสี่อ่านะถ้าว่าเราพูดกันจริงห้าสามศูนย์เป็นห้าสามสี่ อันนี้จะห้าสามอะไรดีอ่ะ <laughs> ใช่ป่ะ เพราะนั้น ถ้าจะเปลี่ยนสี่สองถ้าไปคิดจะเปลี่ยนสี่สองเนาะ เอาสองสี่แม่งเลย ซื้อสองสี่ก็สองก็อยู่กับสี่นี่ไง เออ สองก็อยู่กับสี่นี่ไงก็ซื้อสองสี่ไปแหละอืมเนาะ ประมาณนี้ นะครับเสร็จแล้วดูเลขอัน อันที่หนึ่ง บึ้งปึ้งปึ้งเนาะอ่าอือซ่าเลยเก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์แปด เจ็ดสองแปด แปดหนึ่งสอง สี่เก้าห้า สี่เจ็ดห้า หกเจ็ดไม่รู้ว่าเลขมาจากไหนเก้าเจ็ดหนึ่ง ห้าแปดสี่ สามเจ็ดห้า หกสี่เจ็ดชุดหนึ่งมาจากราชวงศ์อีกชุดหนึ่งก็มาจากวันเกิดนะครับมาจากวันเกิดของพระพันปีมาเกิดของ รัชกาลปัจจุบันนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือวันที่สิบสองวันแม่สิบสี่วันหยุดเนาะ สิบเจ็ด สิบเก้ามาไงไม่รู้ยี่สิบอ่าเก้าเอ็ดอาจจะเป็นพระชันษาเนาะอ่าสองศูนย์ สองแปด สองแปดก็วันเกิดเนาะสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดศูนย์ ยังไม่พอ อันสองต่อนะอันเพิ่มเข้าไปอีกสามหกศูนย์ สามสี่สาม สามสี่สี่เจ็ดมาจากใครรู้ไหม <laughs> มาจากคนเนี้ยบอกคนนี้ไปซื้อลอตเตอรี่เลยเออเลิกซื้อลอตเตอรี่เถอะอืม เนาะ ซื้อบางเขาก็อั้นหมด เสร็จแล้วยังไม่พอ นี่อ่าท่านนี้เสด็จมาก็มีวันเกิดก็ตรงกับของเราอีก ประมาณนี้แล้วยังไม่พอมีอันนี้อีกที่เป็น บวงสรวงใช่ไหมที่เขาบอกว่าเป็นบวงสรวงอะไรเงี้ย โอ้โห ดังมากเลขนี้เจ็ดเก้า เจ็ดอยู่นี่เก้าอยู่นี่แต่เจ็ดสองอ่ะโอเค เนาะ เพราะฉะนั้น ไม่จับไพ่เนาะ ก็เลยแบบว่า ถ้าถ้าสมมติผมจะ recommend นะผมก็ recommend ตัวนี้ละกัน นะครับ recommend ตัวนี้หนึ่งตัว นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยชอบตัวนี้ มันเกี่ยวกับ อ่า พระพระราชินี พระพันปีหลวงอะไรประมาณนี้ก็ชอบตัวนี้แล้วก็ไปสลับเอาเองไปสลับแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะนั้นจะ recommend สีเหลืองแล้ววันนี้นะเพราะนั้นก็ตามนี้ครับผมถ้าใคร คิดว่าไม่รู้สิคือมองจากรูปเนี้ยมองจากรูปเนี้ยมันแบบว่ามันทิ้งไว้ตัวหนึ่งมันทิ้งไว้ตัวหนึ่งแล้วมันมันก็คือเอาของปีที่แล้วมาออกอ่ะ มันชอบเอาของปีที่แล้วมาออกอ่ะจริงๆเนาะ มาหลายงวดแล้วนะเนี่ยสามงวดสองงวดติดต่อแล้วมาเอาปีที่แล้วมาออกอ่ะ อืมก็เลยบอกว่าเอาปีที่แล้วนั่นแหละเอามานั่งสลับเอาละกัน นะครับประมาณนี้เนาะก็ขอให้โชคดีกันก็แล้วกันสวัสดีครับ